ครับ
ผิดครับ
ผมชื่อ
เด็กชาย
วัด
วัตตาดิน
เรือง
หนึ่งจิต
ชื่อเล่น
จูเดม
น้อง
วงการตุง
วันนี้ผมไปซื้ออะไรมา
ที่ของมิน
สีอะไรนี่เครื่องบินนี้
สีเขียว
มันจะ มันจะบินไปไหน
กลับไปเนี่ยกลับบ้าน
อ๋อ นี่เครื่องบินว่าคอปเตอร์
ไม่มี
อันนี้อะไรนี่เขาเรียก
ของมิน
กี่บาทลำนี้
จิ้ว
น้องน้องการ์ตูนซื้อมากี่บาทลำนี้
จิ้
เสียงเครื่องบินดังยังไงคะ
ว จิ้วจิ้
นี่กี่บาทลำลำนี้
ว
ราคากี่บาท
จิบ
สิบบาทเหรอ
จิบบาท
โอ้ถูกมากเลยไปซื้อมาสิบบาท
นี่อยากของมินจี้นี่นี่อยากของมินก็แมว
จะตบเลย
นี่อยาก แม่แม่
เอา
แม่แม่ของมินก็แมวโอ้
อ๋อ
ของมินก็แมวโอ้
สวัสดีครับก่อน
ครับ
บายบายด้วย
บายบาย
ฝากกดไลค์
จะจับกดได้
subscribe
จับไก่ไก่
กดแชร์
กดแจ้
กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
กดตัดทะลี
ให้น้องการ์ตูนด้วยครับ
จะเดินไหม
บ๊ายบาย